จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเล่มยุราและปางเสน่หาเป็นรายการต่อไปนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สติมะโตสถาพัทธัง ผู้มีสติโชคดีอยู่เสมอ
และปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะ เป็นภาพความสว่างไสวของผลงานศิลปะจัดแสดงไว้ตามจุดต่างๆ ในย่านธุรกิจ Canary Wharf กลางกรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะ ในช่วงเทศกาลแสงฤดูหนาวประจำปี มีการผสมผสานผลงานที่มีความสมจริงและความเหนือจริงเข้าด้วยกัน ช่วยแต่งแต้มสีสันให้กับคืนสีหม่นอันหนาวเหน็บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ